สะใจมาก หลินมาลินนะคะ ใส่ชุดไทยล่าสุด ทุกคนเห็นหรือยัง นี่ค่ะ หลินมาลิน ก็คือใส่หงส์ไปเลยนะคะ หลังจากที่มีปัญหาดราม่าเรื่องมงกุฎหงส์นะคะของ Miss Grand Cambodia Miss Grand Cambodia เอาที่ฉันเอาให้ดูดิฉันเอาให้ดู เอาให้ดูว่าจริง ๆ แล้วว่าของเขมรเอ้ย ของเขมรใช้คำว่าเขมรได้ปะก็ได้แหละเนาะเนี่ย จริง ๆ แล้ว Cambodia เนี่ยเขาก็หงส์มา หงส์มา แต่ว่ามาลินก็หงส์มา หลินมันสามไม่สะใจดีจังเลยอะแล้วนี่คือชุดไทยแบบประยุกต์ด้วยเนาะ มีความคล้ายๆฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าด้วยนะ เอาจริงหน้าผมชุดถูกต้อง แต่หงส์อ่ะเดี๋ยวทำไมมันโป่งๆอ่ะเดี๋ยวนะทำไมหงส์อันนี้มันโป่งวะ คือนางสวยไหมนางก็สวยนะ แต่ว่าหงส์นางโป่งโป่งวะหลินหงโป่งไหมลูกไหนดูหน่อยดีหลินหงไม่โป่ง สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสินยังไงกันเชียวพวกเรา เนี่ย ก่อนหน้านี้ค่ะ มันมีดราม่านะมงกุฎมิสแกรนด์กัมพูชาค่ะ เป็นรูปหงส์คล้ายกับเรือสุพรรณหงส์ของไทยค่ะคำถามคือประเทศนี้มีหงส์ทองตั้งแต่เมื่อไหร่ ในไทยมีเยอะมาก เสาไฟรูปหงส์ตามท้องถนนมีทุกที่เลยนะคะนะคะ แล้วก็เสาหงส์เนี่ยอยู่ในวัฒนธรรมของชาวมอญกัมพูชาเอาสุพรรณหงส์มาจากไหน ส่วนนางงามที่เคยเป็นมิส ยูนิเวิร์ส Cambodia ค่ะ 2017 คนแรกของประเทศวงการนางงามเนี่ย ได้ใช้คุ้ม Supranational Grand บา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 นะคะ ซึ่งก็เรียกว่านะคะเนี่ย คือจริงๆอ่ะเราแค่สงสัยว่าทำไม Cambodia ถึงมีหงส์ Cambodia มีหงส์มึงจะไม่รู้ไม่แล้วแต่แต่ว่าใด ๆ แล้วคือหลินมาลินเนี่ย ชุดนี้สวยมากหลิน หล่อนตบหน้า ได้รสดียายหลินตบหน้าฉากใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมขาและชุดสวย ชุดสวยยิ่งใส่ยิ่งสวยยิ่งโซจึ้งสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังสินสุดๆนะคะโฟกัสกันที่หงส์ละนางมีหงส์ตัวเดียวยีหลินก็คือคว้ามาสองตัวเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมขาสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะว่า วัฒนธรรม <laughs> ทุกวันนี้ Cambodia เขา เคลมกันก็เก่งกันมากพอสมควรอยู่นะคะแล้วตอนนี้หลายๆคนนะคะก็ได้พยายามนะคะแบบ ตบหน้ากันไปฉากใหญ่เรียกได้ว่าตอนนี้สิ่งที่เราเห็นนะในโซเชียลณชั่วโมงนี้เนาะ เรียกได้ว่าคนไทยหลายๆคนน่ะลุกฮือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะก็คือครูบิ๊กพิรมนนะคะคือคนที่ทำชุด Regency นะคะแล้วก็อาจารย์ครูบิ๊กพิรมนเนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำชุด Regency มาตั้งแต่เวอร์ชัน1จนถึงเวอร์ชันสุดท้ายครูบิ๊กอะค่ะมาพิมพ์ให้เลยนะคะใน TikTok ของดิฉันแล้วก็ครูบิ๊กพิมพ์ว่า สังเกตที่กระโปรงนะคะ ของกัมพูชาครูบิ๊กบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระโปรงแบบเนี้ยไม่ได้อยู่ ในฝาผนังนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในนครวัดนะคะ ลองสังเกตกระโปรงเขาดีๆนี่เขานุ่งกระโปรงแบบไทย เราก็เลยถามครูบิ๊กพิรมนไปว่าครูหนูอยากรู้แล้วทำไมเขา ไม่ภูมิใจในวัฒนธรรมทำไมเขาไม่นุ่งโจงแบบเราสักที คือเราอะเอาจริงๆนะพูดตรงๆนะเราก็ไม่ได้อยากด่าหรอกเราก็เบื่อเราก็ปากเปียกปากแฉะกับการด่า กันพอสมควรเรื่องการเคลมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ คือเราก็เบื่อที่จะต้องมานั่งพูดว่าเคลมนั่นเคลมนี่เพราะบางทีเราก็ไม่ได้มีพละกำลังที่ต้องมานั่ง ด่าอะไรเงี้ยเราก็เลยถามครูแล้วทำไมกัมพูชาเขาไม่เลิกเคลมสักทีแล้วทำไมเขาถึงไม่เอาวัฒนธรรมตัวเองให้กลายเป็นวัฒนธรรมหลักแล้วเอา culture เพราะจริงๆ culture ดังก็สวยงามเนาะ แต่ทำไมถึงต้องแบบพยายามที่จะเป็นคนนู้นพยายามที่จะต้องเป็นคนนี้เห็นคนนี้ดีคนนี้ดังก็จะเป็นด้วยเพราะจริงๆวัฒนธรรมดั้งเดิมของนางเองอ่ะ ก็ดีถ้าสมมติเอาให้ culture มันแบบ ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องให้มันมาสกปรกกับคำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือให้มันอยู่เป็นตำนานของมันไปอ่ะปราสาทหินนครวัดสวยไหมสวยมาก วัฒนธรรมของตัวเองก็สวยงามมากแล้วทำไม ถึงต้อง พยายามเป็นคนอื่น ครูบิ๊กพิรมนตอบมาคำเดียว ครูบิ๊กพูดว่า มันอยู่ที่ภูมิปัญญา มันอยู่ที่ภูมิของปัญญา ภูมิปัญญาคนน่ะ เข้าใจปะ ภูมิปัญญาของคนน่ะ มันพยายาม ที่จะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนั่นเพราะสุดท้ายแล้วภูมิปัญญามันไม่ได้รักใน identity มันไม่ได้รักในความเป็นชาติ ทำไมเขมรถึงอยากเป็นคนนั้นเขมรถึงอยากเป็นคนนี้เพราะมันไม่มีภูมิของปัญญาที่บอกกับตัวเองว่ามันรักในความเป็นชาติแล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองมีตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วก็พยายามที่จะเบลมอันนั้นของกูนี่ของกูอันนั้นเป็นของกูนี่คือก็อยากจะบอกว่า ก็ไม่รักตัวเองกันเหรอวะ ไม่รักในความเป็นชาติของตัวเองเหรอ คือวัฒนธรรมบางอย่างเราก็ไม่ได้ไปแย่งมาแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นเหมือนยูแต่ว่าถ้าคุณยูทำสิ่งนั้นที่มันเป็นยูของตัวเองอ่ะให้มันเป็น original อ่ะ the authentic อ่ะด้วยเนื้อแท้อ่ะดั้งเดิมอ่ะ ทำไมไม่ทำอันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เข้าใจ ลองพยายามทำความเข้าใจแหละแต่ก็ไม่เข้าใจนะคะแต่ขอบคุณหลินมาลินมากวันนี้หลินมาลีฟาดสุวรรณหงษ์สององค์สององค์ เลิศยายหลินเลิศ